สวัสดีค่ะ ชุดนี้เป็นล้อเดิมรีโวนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ เตรียมจัดส่งนะคะ ปลายทางจังหวัดสุรินทร์นะคะ พร้อมยางมิชลินนะคะ สองหนึ่งห้าหกห้าสิบหก นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเอาไปส่งนะคะ ที่ขนส่งนะคะ บี ไอ นะคะ ขนส่งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ต่างจังหวัดจะส่งได้ทั่วไทยนะคะ จะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์หรือจะเป็นล้อพร้อมยางนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยเลยค่ะ
บ้านใด
ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ศูนย์ แปด เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ค่ะ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ สามารถเก็บค่าสินค้าปลายทางได้ด้วยนะคะ หรือจะโอนเงินนะคะ ผ่านทางบัญชีร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางนะคะ โดยนายสัญญาเพ็ญจันทร์นะคะ นี่ บัญชีนี้นะคะ ถูกต้องนะคะ ถ้าบัญชีอื่นจะเป็นมิตรนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ